มาดูความคืบหน้าคดีที่นักธุรกิจชื่อดังนะครับเจ้าของบริษัทกระจกไทยอาซาฮีคุณชัยคีรี ศรีเฟื่องฟุ้งเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยใช้อาวุธปืนยิงตัวเองเสียชีวิต
อืม
คาแมนชั่นหรูแถวแถวย่านสุขุมวิทนะฮะ
ครับ
ก็วันนี้มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับว่า จุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะทางพันตำรวจเอกชุมพลพุ่มพวงผู้กำกับสน.ทองหล่อบอกนะครับว่าเป็นชั้น 21 ของอาคารเกียรติธานีซิตี้แมนชั่นนะครับ ตรงนั้นเนี่ยเป็นชั้นดาดฟ้าเป็นเหมือนลักษณะเป็นคล้ายๆกับที่นั่งเล่นแล้วก็ตอนที่ตำรวจไปถึงเนี่ยพบผู้ตายนั่งอยู่บนเก้าอี้สนามแบบมีพนักพิง ในลักษณะ หงายหน้าแล้วก็มีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด.357 เข้าที่บริเวณใต้คางทะลุหน้าผากเป็นแผลฉกรรจ์นะครับ ในมือเนี่ยยังกำอาวุธปืนไว้อยู่ แล้วก็ในรังเพลิง ของอาวุธปืนเนี่ยมีกระสุนปืน1นัดและปลอกกระสุน1นัดตกอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ ทางผู้กำกับบอกนะครับว่าจุดที่เกิดเหตุนั้นไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือว่าร่องรอยที่จะบ่งบอกว่าเป็นเหตุฆาตกรรมก็เชื่อว่า ฆ่าตัวตายแต่ว่าจะมาจากความเครียดเรื่องอะไรตรงนี้เนี่ยทางญาติผู้เสียชีวิตก็ยังไม่ยอมเปิดเผยรายละเอียดนะครับ
อืม
ซึ่งช่วงที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้เนี่ยนะฮะตอนนั้นเนี่ย มีบุคคลที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะฮะ คือลักษณะห้องพัก แบ่งออกเป็น2ชั้นแต่ว่าทะลุกัน ผู้ตายเนี่ยอยู่ชั้นบน แล้วก็ชั้นล่างเนี่ยลูกสาวนะฮะก็คือคุณชัญญาศรีเฟื่องฟุ้ง แล้วก็เพื่อนชายรวมทั้งคนรับใช้อีก1คนเนี่ยอยู่ชั้นล่าง แล้วคุณชัญญาหรือว่าคุณเชอรี่ลูกสาวของผู้ตายเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า ตอนก่อนเกิดเหตุเนี่ยพ่อเนี่ยไปนั่งเล่นอยู่บนชั้นดาดฟ้าสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น1ครั้งนะครับ
อืม
แต่ว่าตอนนั้นไม่มีใครเอะใจอะไรจนกระทั่งประมาณ1 ทุ่ม ก็ให้เพื่อนชายขึ้นไปตามพ่อลงมากินข้าว พอขึ้นไปถึงก็ไปพบว่าคุณพ่อนั้นเสียชีวิตแล้วนะฮะ แต่ก็รายละเอียดก็ไม่ได้เปิดเผยว่าตัดสินใจ ปลิดชีวิตตัวเองเนี่ยเพราะอะไรนะครับวันนี้เนี่ยทางคุณชัญญาก็เดินทางไปที่ สถาบัน นิติเวชวิทยานะครับ แล้วก็ไปติดต่อนะครับเพื่อที่จะ ยื่นขอออกใบมรณบัตร แล้วก็จะเดินทางมารับศพไปบำเพ็ญกุศลอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้ที่วัดธาตุทองแถวเอกมัยนะครับ บรรยากาศก็โศกเศร้า
อืม
นะฮะแต่ก็ไม่ยอมให้สัมภาษณ์สื่อนะครับว่าสาเหตุที่คุณชัยคีรีนั้นตัดสินใจฆ่าตัวตายเนี่ยมีปัญหาอะไรนะฮะ
แล้วครอบครัวก็ไม่ได้ติดใจอะไรใช่ไหม
คือ ไม่ได้ติดใจอะไรนะฮะแต่ว่าพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการให้สัมภาษณ์สื่อ
อืม
รวมถึงคือตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยก็พยายามกันไม่ให้สื่อเนี่ยเข้าไปในอาคาร
อืม
ให้อยู่แต่ภายนอกอาคาร
อืม
นะ
มีความคืบหน้าอยู่คดีหนึ่งนะฮะคดีนี้เกิดขึ้นที่สุพรรณบุรี เมื่อวันที่ 16 กันยายน
อืม
ที่มี ผู้หญิงขับรถไปเบิกเงินจากธนาคารกสิกรไทยสาขามาลัยแมนนะฮะเบิกมาล้านหนึ่ง
อ๋อ
เสร็จแล้วระหว่างทางกลับบ้านก็ไปจอดรถแล้วก็ลงไปซื้อของนะฮะ
เออ
สักพักหนึ่งเดินกลับมาที่รถปรากฏว่าถูกทุบกระจก แล้วเงิน1 ล้านบาทก็ถูกชิงเอาไปด้วย
อืมอืม
แล้วเสร็จแล้วก็ไปพบรถของคนร้ายจอดทิ้งเอาไว้เนี่ยนะฮะ วันนี้ตำรวจภาค 7 นะฮะได้แถลงข่าวจับกุมคนร้ายกลุ่มนี้นะฮะทั้งหมดเนี่ยเป็นชาวอินโดนีเซียนะฮะเป็นผู้ชาย
โอ้
3 คน มีรามาดีมีซูซานโตแล้วก็มูฮัมเหม็ดฮูซินนะฮะ จับได้ทั้ง 3 คนนะฮะ จับได้ที่ 13 เหรียญบางนาเนี่ยเลยจากออฟฟิศเราไปนี่เองนะฮะ
อ๋อตรงนี้นี่เอง
ใช่ฮะ
ครับ
คนร้ายเนี่ยให้การว่านะครับว่า คือหลังจากที่ตำรวจไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดของธนาคาร วิธีการของคนร้ายก็ทำอย่างนี้3 คนนี้นะฮะมีคนหนึ่งนี่แหละไอ้เสื้อขาวนี่แหละคนหนึ่งคนนี้จะนั่งอยู่ในธนาคารแล้วก็ทำเป็นอ่านหนังสือ นะฮะอ่านหนังสือแต่ตาเนี่ยลอกแหลกมองดูคนนู้นคนนี้ เจ้าหน้าที่ธนาคารเคยไปถามทีหนึ่งว่ามาทำธุรกรรมอะไรจะให้บริการอะไรแต่หมอนี่บอกไม่ได้มาทำอะไรนะฮะ แต่ระหว่างนั้นเนี่ย ไอ้หมอเนี่ยมันไปเห็นแล้วว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเบิกเงินสดจากธนาคารมาล้านหนึ่ง
อืม
กำลังเดินออกจากธนาคารก็เลยลุกเดินตามไป ระหว่างที่เดินตามไปก็เอาโทรศัพท์มือถือโทรบอกเพื่อนอีก2 คน ที่อยู่ในรถบอกว่าเนี่ยให้ตามรถของผู้หญิงคันนี้นะ เพื่อน2 คนก็ขับตามรถของผู้หญิงคนนี้ไป พอผู้หญิงคนนี้จอดรถลงไปซื้อของ รถของคนร้ายก็ไปจอดอยู่ข้างๆแล้วก็ทุบกระจก นะฮะทุบกระจกแล้วก็เอาเงินในรถไป เสร็จแล้วก็ขับรถหนีไปแล้วก็ไปทิ้งรถไว้เพราะว่าไอ้คนร้ายคนแรกที่อยู่ในธนาคารเนี่ยขับรถอีกคันหนึ่งไปรับเพื่อนอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
นี่เป็นทอดๆแบบนี้
อืมอืมอืม
นะแต่สุดท้ายแล้วตำรวจก็จับมาได้นะครับแต่ว่าแก๊งนี้ยังไม่หมดนะฮะยังมีหัวหน้าแก๊งที่หลบหนีอยู่ในประเทศไทยนะครับก็ต้องตามจับกลับมาอีกนะฮะ
อืม
นี่ฮะทำเป็นแก๊งเลยไปนั่งอยู่ในธนาคารคนหนึ่ง
อืม
ครับ
ดูก่อน ว่าใครเบิกเงินเยอะ
เออ
แล้วก็พอเขาเดินออกไปก็ส่งสัญญาณบอกเพื่อนโทรศัพท์บอกเพื่อนให้ตามรถคันนี้ไปเลย
อืม อืมตัวเองไม่ต้องตาม
ใช่แต่ตัวเองไปรอรับเพื่อนอีกทีนึง
นะ ใช่โอ้โหแบ่งหน้าที่กันนะฮะ
มาหากินไกลนะ
เออ
พอได้เงินปุ๊บโอน กลับไปที่ประเทศตัวเอง
ใช่
โอ้โห
ตำรวจเก่งมาก
ครับ
ใช่ฮะ
เอาละฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาคุยต่อครับเชิญครับ
ครับ